โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมทุกคนกันด้วยนี่ผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะครับทุกคนนะผมก็สำหรับน้องๆไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะครับผมก็สำหรับวันนี้พี่มาพาทุกคนมาดูในเว็บนี้นะทุกคนแล้วก็ไปพี่พาโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวรอเลยนะทุกคนก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user นะฝั่งที่2จะเป็นรหัสผ่านครับผมอันที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะผมพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะผมก็ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผมก็คือเติมเงินนะผมครบ299ก็ได้เครดิตคูณ2นะทุกคนก็เติม300ก็ได้600ทันทีเลยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูของกันนะทุกคนสำหรับ ID หัวข้าวนะครับผมหัวหมวก F นะครับ ID โคตรรวยนะครับผม ID ปืน up level นะครับผมแล้วก็จะมี ID หมัดเทพด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากได้ID Free Fire ไปเล่นนะผมที่แบบว่าตึงๆนะผมก็เชิญแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเคก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องนะครับผมไปเติมเงินกันก่อนนะผม สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูใน YouTube ก่อนได้นะแล้วก็เอาลิงก์นะผมดูวิธีการเสร็จแล้วนะผมแล้วก็เอาลิงก์นะผมมาใส่ตรงนี้นะครับผมง่ายๆนะครับ แล้วก็นะผมสำหรับนะใครอยากได้โค้ดนะมาครับทุกคนใส่พร้อมๆกันเลยนะครับใส่พร้อมกับพี่ได้เลยนะครับทุกคน โอเคใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ DID 4812ครับผม จัดไปครับทุกคนเอ้ยพี่ได้9อ่ะทุกคนพี่ได้9เครดิตครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้องเติมก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่มีอยู่9เครดิตนะครับผมพี่ต้องเติมอีก90นะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเติมก่อนละกันเนาะนี่ฮะเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็เสร็จนะทุกคน โอเคพี่ขอเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็เติมไปเรียบร้อยแล้วเว้ยทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนว่ามันมีอะไรที่แบบว่าไอ้นี่บ้างทุกคนก็เนี่ยผมวันนี้พี่จะมาเอาเป็น ID หมวก F นะทุกคนก็คือลุ้นก้ามทองนะผมลุ้นปืนเลเวล7นะทุกคนลุ้นเพชรติด ID นะทุกคนก็จับเลยละกันนะครับทุกคน กดใช่ครับผมหมวก F ครับนี่ครับผมก็ได้มาแล้วครับสำหรับหมวก F นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมอะไรดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ID หมวก F นะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อเอซุสกางเกงนะครับผมเป็นเกงไฮไลท์นะผมไม่ใช่กางเกงไฮไลท์ดิมันเป็นกางเกงปีกนกนะครับผมสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะมีหมัดมังกรนะครับ นี่ฮะหมัดมังกรครับผมแล้วก็จะเป็นรองเท้าสปิริตอะไรสักอย่างครับผมมีไพ่ปากลาวาหมวกF นะครับผมโคตรตึงครับสำหรับ ID นี้เนาะก็จะมีปืนอัพเลเวล1กระบอกนะครับผมสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID ที่ตึงๆแบบนี้นะผมพี่ก็แนะนำนะผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคน เนี่ยก็ คุ้มๆครับผมพี่ว่า มันก็คุ้มนะสำหรับ ID นี้นะทุกคน โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะผมเจอกันคลิปหน้าผม